สวัสดีแฟนๆ Cookie Run Kakao ทุกคนนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาบอกเงื่อนไขในการปลดล็อกคุกกี้ ทุกตัวเลย นะว่าแต่ละคุกกี้เนี่ยในการ เงื่อนไขในการปลดล็อกให้ซื้อด้วยเหรียญได้เนี่ยมียังไงบ้างนะครับ ก็เริ่มจากคุกกี้ฝั่งขวาสุดไปซ้ายสุดเลยแล้วกัน นะครับผมเริ่มจากคุกกี้รสแพ็กกิมจินะครับหรือกิมจิขาวนั่นเอง เงื่อนไขในการปลดล็อกเนี่ยก็ต้องมีสมบัติ บวก 9ก็คืออัพเต็มนั่นแหละ 55 ชิ้น โอเค คุกกี้รสพากิมจิหรือกิมจิหัวหอมเนี่ยนะครับก็ต้องมีสมบัติระดับ S ที่วิวัฒนาการแล้ว 50 ชิ้นนะครับ คุกกี้รสสลัดมันฝรั่งนะครับผมก็ต้องมีเพชรดาสลาปัง หรือว่าตัวนี้ เดี๋ยว insert ภาพขึ้นให้นะ แล้วก็คุกกี้รสเจ้าหญิงพารีนะครับผม เราต้องมีชิ้นส่วนตรงนี้ 20 ชิ้นในการปลดล็อกคุกกี้นะ แต่ยังไม่รวมถึงการอัปเกรด ในการอัปเกรดทั้งหมดนี้เราต้องใช้ 320 ชิ้นนะครับผม แล้วก็จะมีคำถามว่าเราได้ชิ้นส่วนนี้มาได้ยังไง ก็จะมี ภารกิจให้เราทำนะครับผมในแต่ละวันนะครับ ให้เราเล่น episode ธรรมดาที่ไม่ใช้กุญแจ ให้ไปถึงด่านที่ 4 3 ครั้ง นะครับผมก็จะได้ 3,000 เหรียญ แล้วก็ส่งหัวใจให้เพื่อน 3 ครั้ง ได้ 1,000 ผงลึกลับ แล้วก็อันที่ 3 นะครับ ให้เราเล่น stage ไหนก็ได้ที่เป็นด่านธรรมดาที่ใช้หัวใจ เก็บเหรียญให้ได้ 5,000 เหรียญ1ครั้ง นะครับผม แล้วก็อันสุดท้ายให้เรา ใช้กุญแจ 2 ครั้งนะครับ ใช้เล่นใน Special Episode 1 2 3 ก็ได้ 2 ครั้ง เมื่อเราทำเสร็จครบเนี่ยก็จะได้ชิ้นส่วนมา 3 ชิ้น ซึ่งอาจจะนานหน่อยนะสำหรับคนที่เพิ่งมาเล่น แต่เขา ก็ให้เราเก็บได้เรื่อยๆนะครับผม คุกกี้ต่อไปคุกกี้รส โพลีจองซูนะครับหรือว่าคุกกี้น้ำข้าวบาเล่หรือเปล่าแอบไปแปลมา เงื่อนไขก็คือเราต้องมีสมบัติระดับ S ที่วิวัฒนาการแล้ว 40 ชิ้นนะครับ ถัดไปคุกกี้รสซูจองกวา นะครับผม มีเพจที่ชื่อว่าแพ็กดุลแพ็กมีซอนแซง นะครับเดี๋ยว insert ภาพขึ้นให้นะสำหรับตัวไหนที่ผมจำชื่อภาษาไทยไม่ได้เนี่ยอาจจะอ่านเป็นภาษาเกาหลีเลยนะครับ ต้องขออภัยด้วยเด้อ ตัวถัดไปนะครับผมคุกกี้รสชิคฮเยนะครับ มีคุกกี้ที่อัปเกรดเต็มแล้วเนี่ย70 ตัวนะครับ คุกกี้รสโออิ นะครับ มีคุกกี้ทั้งหมด 67 ตัว แล้วก็ถัดไปเป็นคุกกี้รสเมโลบอนนี่นะครับ เงื่อนไขในการปลดล็อกคุกกี้ตัวนี้เนี่ยเราต้องมีชิ้นส่วนตัวนี้ 400 ชิ้น ในการได้มาซึ่งชิ้นส่วนนะครับผมเราจะได้จากการส่งหัวใจให้เพื่อน วันหนึ่งสามารถส่งได้สูงสุดแบบ80 ครั้ง แล้วก็ได้มาจากกล่อง Mystery Box นะครับผม จะแตกต่างกันไปตามระดับของกล่องอาจจะได้ 3 บ้าง 5 บ้างอะไรเงี้ย ในการอัปเกรดทั้งหมดเราต้องใช้ 3,550 ชิ้นนะครับ อาจจะนานนิดนึงเนาะใช้เวลา คุกกี้ถัดไปเป็นคุกกี้รสคาจูคาทลีนะครับผม มีสมบัติระดับ S ที่วิวัฒนาการแล้ว 35 ชิ้น กุหลาบจามุน เงื่อนไขในการปลดล็อกก็คือต้องมีสมบัติที่อัปเกรดเต็มแล้วเนี่ย 45 ชิ้นนะครับ อันนี้เขาไม่ได้บอกนะว่าเป็น S หรืออะไร แต่ให้อัปเกรดเต็มเฉยๆ แล้วก็ส่วนถัดไปเป็นคุกกี้รสสตรอเบอรี่ shortcake นะครับผม ในเงื่อนไขในการได้มาของชิ้นส่วนสตรอเบอรี่นะครับผม จะได้จากกล่อง Mystery Box อย่างเดียว อันนี้ยากมากสำหรับใครที่เพิ่งมาเล่นอาจจะเก็บนานนิดหนึ่ง แล้วก็ในการอัปเกรดเต็มทั้งหมดเนี่ยจะใช้ทั้งสิ้น 3,550 ชิ้นเหมือนกับคุกกี้เมโลบอนนี่เลยนะครับผม ถัดไปคุกกี้กระต่ายดวงจันทร์นะครับ มีเพื่อน เอ้ย มีคุกกี้ทั้งหมด 58 ตัว คุกกี้รสแพนเค้กนะครับผม ในการปลดล็อกเนี่ยเราต้องมีคุกกี้โรลเค้กก่อน คือตัวนี้ โอเค คุกกี้ถัดไปคุกกี้รสกล้วยนะครับ มีเพชรซาบานาน่าซาจา ปิ้ง อือฮึแล้วก็คุกกี้โรลเค้กนะครับ เราต้องมีไลท์ไฮยองเจเดี๋ยวขึ้นภาพให้แล้วกัน ถัดไปคุกกี้รสสายไหมปะ candy สายไหม รสสายไหมแล้วกันมีเพชรสมซาทังพีดุลกีดุลกีนะครับ ตัวนี้ โอเค แล้วก็คุกกี้รสนางฟ้าทะเลระดับ L ของเราเนี่ยต้องใช้หัวใจในการปลดล็อก ซึ่งการได้มาซึ่งหัวใจ จะได้มาจากกล่อง Mystery Box ระดับสูงเท่านั้น สูงสุดที่เป็นกล่องลุ้งๆ สักหน่อยหนึ่ง เก็บให้ครบ 100 ชิ้นนะครับ แล้วก็ถัดไปคุกกี้ไดโนเสาร์มีเพื่อนในเกม 333 คน คุกกี้รสสมุนไพร มีคุกกี้ทั้งหมด 56 ตัว คุกกี้รส white choco level 76 คุกกี้รสทันพัดมาดทันพัดมีเพชรตัวนี้ คุกกี้รสมาการองมีเพชรตัวนี้ <laughs> เดี๋ยว insert ภาพขึ้นให้แทนนะ คุกกี้รส cinnamon นะครับผมมีสมบัติระดับ S 70 ชิ้น คุกกี้รสหัวหอม มีสมบัติระดับ S ที่วิวัฒนาการแล้วเนี่ย 25 ชิ้น คุกกี้รสแดชู มีสมบัติบวก 9 30 ชิ้น คุกกี้รสพีช มีคุกกี้ทั้งหมด 52 ตัว คุกกี้รสพักคาซาทัง เลเวล 74 คุกกี้รสไลม์ มีสมบัติระดับ S 60 ชิ้น คุกกี้รสส้ม มีคุกกี้ที่อัปเกรดเต็มแล้วเนี่ย 42 ชิ้น คุกกี้รสเลมอน มีสัตว์เลี้ยง 50 ตัว คุกกี้รสซากุระ มีสมบัติระดับ S ที่วิวัฒนาการแล้ว 20 ตัว 20 ชิ้น คุกกี้รสบับเบิลกัมนะครับ เลเวล 70 คุกกี้รสชูครีม มีสมบัติระดับ S ที่วิวัฒนาการแล้ว 10 ชิ้น คุกกี้รสนักมวย มีสมบัติระดับ S 30 ชิ้น คุกกี้รสโกโก้ มีสมบัติที่วิวัฒนาการแล้ว 5 ชิ้นนะครับ อันนี้ไม่ต้อง S ก็ได้ใช่ไหม เขาไม่ได้บอกเนาะ คุกกี้รสมิ้นท์ช็อกโก้ มีคุกกี้ 40 ตัว คุกกี้รสหมาป่า มีสัตว์เลี้ยงที่อัปเกรดเต็มแล้ว 25 ตัว คุกกี้รสกีวี มีสมบัติระดับ S 25 ชิ้น คุกกี้รสแบล็คเบอร์รี่นะครับ มีสมบัติที่บวก 9 แล้วเนี่ย 16 ชิ้น คุกกี้รสนักสำรวจนะครับ มีเพื่อนในเกม 200 คน คุกกี้รสโซดา อัปเกรดคุกกี้เต็ม 25 ตัว คุกกี้รสชีสเค้ก มีสัตว์เลี้ยง 24 ตัว คุกกี้รสแอปเปิลอัปเกรดหลอดเลือดให้ถึงเวล 50 คุกกี้รสแวมไพร์มีสมบัติระดับ S 17 ชิ้น คุกกี้รสนักวิทยาศาสตร์ มีสมบัติบวก 91 ชิ้น คุกกี้รสพิทาซิโอ เลเวล 60 คุกกี้รสนักพยากรณ์นะครับอัปเกรดคุกกี้เต็ม 20 ตัว คุกกี้รสพิงค์ช็อกโก้มีเพื่อนในเกม 160 คน คุกกี้รสน้ำตาลหิมะหรือเปล่า มีสมบัติระดับ S 12 ชิ้นนะครับ คุกกี้รส <laughs> เสียงแหบ คุกกี้รสนักพิณปะหรือว่านักดนตรีเลเวล57 นะครับ คุกกี้รสเชอร์รี่ มีสมบัติบวก 9 เนี่ย 8 ชิ้น คุกกี้รสล็อกสตาร์นะครับผมมีสมบัติทั้งหมด 20 ชิ้น ใช่ไหมเออใช่ แล้วก็คุกกี้รสแฟรี่เขียว ชื่ออะไรนะ ชื่อไทยจำไม่ได้ คุกกี้รสโยจองนะครับ มีสมบัติบวก 9 5 ชิ้น คุกกี้รสพ่อมด มีสัตว์เลี้ยงที่อัปเกรดเต็มแล้ว 16 ตัว คุกกี้รส devil เลเวล 50 นะครับแล้วก็คุกกี้รสจิ้งจอกสาวเนี่ยเลเวล 55 ถึงจะปลดล็อกนะครับ แล้วก็ขายในระยะเวลาที่จำกัดด้วยนะ ใครที่ยังไม่ซื้อรีบจัดเลยนะครับ ถึงวันที่ 2 พฤศจิกาเท่านั้นนะ แล้วก็คุกกี้รสจอมโจรคุณธรรมนี่ต้องมีเพื่อน 120 คนนะครับผม แล้วก็ขายจำกัดเหมือนกับคุกกี้รสจิ้งจอกสาวเลยนะครับ แล้วก็คุกกี้รสหน่วยรบพิเศษนะครับผมอัปเกรดคุกกี้เต็ม 10 ตัว คุกกี้รสเชียร์ลีดเดอร์อัปเกรดสัตว์เลี้ยงเต็ม 12 ตัว คุกกี้รสฮีโร่มีเพื่อนในเกม 150 คน คุกกี้รสนักสเก็ตสาวเจ้าหญิงเหรอ ไม่รู้ <laughs> เลเวล 45 นะครับ คุกกี้รสโจรสลัดเนี่ยมีเพื่อน 100 คน คุกกี้รสนินจา เก็บแต้มให้ได้ 600,000 แต้มนะครับ คะแนนนั่นแหละ คุกกี้รสนางฟ้าเลเวล 30 คุกกี้รสซอมบี้มีเพื่อน 50 คน คุกกี้รสนักกล้ามนะครับ เก็บคะแนนให้ได้ 450,000 แต้ม คุกกี้รสอัศวิน อัปเกรดหลอดเลือดให้ถึงเวล 15 นะครับ คุกกี้รสนางฟ้าเนี่ย อัปเกรดเยลลี่ให้ถึงเวล 15 คุกกี้รสสเก็ตบอร์ดทำแต้มให้ได้ 300,000 แต้ม คุกกี้รสกาแฟเลเวล 15 คุกกี้รสบัตเตอร์ครีมช็อกโก้ทำแต้มให้ได้ 180,000 แต้ม คุกกี้รสก้อนเมฆ มีสัตว์เลี้ยง 5 ตัว คุกกี้รส cookie and cream เลเวล 8 นะครับ คุกกี้รสสตรอเบอรี่มีเพื่อนในเกม 3 คน แล้วก็คุกกี้ตัวสุดท้ายเป็นคุกกี้รสขิงวะอะไรสักอย่างหนึ่งมีให้เก็บแต้มให้ได้ 30,000 แต้มนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะ อันนี้ยังไม่รวมพวกคุกกี้ที่อยู่ในแต่ละ episode นะครับผม ก็หลายคนอาจจะรู้กันแล้วนะว่าต้องเก็บชิ้นส่วนให้มันครบแล้วก็ลุ้นเอา ก็ประมาณนี้นะครับผม คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ บ๊ายบาย